ข้อความจาก Soul mate นะคะ เอางี้แหละ ข้อความจาก Soul mate ความรักกันบ้าง ไม่รู้ว่าโสดหรือไม่โสดนะเนาะแต่เรามาดูแบบว่า Soul mate ของคุณนะคะ คู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณ เจอหรือยังนะคะ เจอหรือไม่เจอก็ตาม แต่ข้อความนะคะ จากจิตวิญญาณของเขาถึงคุณคืออะไร ข้อความจาก Soul mate คนที่ได้มาเจอคลิปนี้ ดูพลังงานหลักของคุณหน่อย หนึ่งคทา หนึ่งคทา เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะคะ คือคำว่าข้อความจาก Soul mate อาจจะเป็นใครก็ได้คำว่า Soul mate เนี่ยนะคะ เป็นใครก็ได้ที่แบบบางครั้งเขาก็อาจจะอยู่กับคุณก็ได้ตอนนี้ หรือบางทีเขาไม่ได้อยู่กับคุณตอนนี้นะคะ ซึ่งคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์หรือ whatever แต่ว่าอาจจะไม่ใช่คนในความสัมพันธ์ แต่คำว่า soulmate นี้คือเป็นแบบ soul searching ที่เขากำลังส่งข้อความนี้มาให้คุณ แบบว่าแบบประมาณว่าแบบเหมือนเป็นแบบส่งเหมือนพลังงานแล้วก็ message มาให้คุณ โอเคนะคะ เพื่อความไม่สับสนเนาะ <laughs> หนึ่งคทา หนึ่งคทาหลายคนน่าจะมีความรู้สึกว่าได้รับ message แล้ว แล้วก็หนึ่งคทานี้บางคนก็มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะกำลังไปได้ด้วยดีกำลังไปได้ด้วยดีนะ เจ้าเก้าเหรียญสามเหรียญเหมือนคุณเหมือนกำลังจะได้รับการ support นะคะ จากผู้คนหรือไม่ถ้าคุณยังไม่ได้เจอแบบคู่ soulmate ของคุณการได้เจอกันของเขามันจะมาในลักษณะของการ support ทางการงานการเงินหรือมาจาก connection ของคุณนะคะคล้ายๆแบบว่าsoul group หรือว่าการทำภารกิจที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับผู้คนการกุศลอะไรอย่างเงี้ยเราได้มาเจอกันก็ได้ whatever แต่ตอนนี้มันเป็นพลังงานที่ไม่ว่าเขาเจอหรือยังไม่เจอเขากำลังส่ง message มาถึงคุณ ส่งมาจริงๆด้วยเพราะว่าเป็นอัศวินถือถ้วยนะคะ คนที่เป็นแบบ energy ของ soulmate คุณอ่ะเขาโรแมนติกมาก เขาโรแมนติกมากค่ะ เป็นส่งแบบพลังงาน Page of Pentacles นะคะ เป็นคำมั่นสัญญา เป็นสัญลักษณ์ของคำมั่นสัญญา ดูสิ บางคนถ้าคุณยังไม่ได้เจอหรือ whatever นะคะ มันเหมือนมีการแบบ calling เหมือน soul searching นะคะ สื่อกันทางแบบ เขาเรียกอะไรนะ สื่อกันทางจิตอะว่าแบบประมาณว่าเธออยู่ไหน ถ้าคือ calling your soulmate ประมาณนั้นนะคะ เหมือน manifest ถึงกันอะเหมือนพวกคุณ manifest ถึงกัน อุ้ยคนนี้เป็นคนดูดีระดับหนึ่ง หญิงหรือชายก็ตาม แต่คนนี้จะเป็นคนที่พูดตรงๆนะคะ เป็นคนที่พูดตรงๆ ซื่อสัตย์ในคำพูดอะไรอย่างเงี้ย มันมีคำมั่นสัญญาอะไรบางอย่างที่เขาอะเคยพูดไว้กับคุณจากอดีตชาตินะคะคำมั่นสัญญามาดูว่าคืออะไร คำมั่นสัญญานี้คือ6ถ้วย6ถ้วยคือเขาจะกลับมา มันมีความทรงจำบางอย่าง ดีไม่ดีก็อาจจะเป็นคนในชาตินี้ที่คุณเคยเจอมาแล้ว ก็ได้นะคะ แต่การเจอกันของคุณและเขาอ่ะ มันมาเลย มันเป็นในลักษณะคุณเคยเจอมาแล้วนานแล้ว หรือว่าเจอในสมัยเด็ก ก็ได้ นะคะ ตอนนี้มันเหมือนแบบ ความทรงจำเก่าของคุณและเขาอ่ะ มันผุดขึ้นมา อยู่ดีคุณก็คิดถึงเขาแล้วเขาคิดถึงคุณในช่วงเวลาเดียวกันประมาณนั้น ต่างคนต่างคิดถึง มันเป็นแบบ memory เดิมๆนะคะ หรือไม่ก็คือคนเนี้ยเป็นสัญญาใจจากอดีต มันเป็น memory นะคะ ที่แบบคุณอาจจะสัมผัสถึงในลักษณะของความฝันหรือเดจาวูอะไรเงี้ย คล้ายๆกันในช่วง timing เดียวกัน The Fool The Fool พลังงานนี้คือ เหมือนเราจะได้กลับมาเจอกันอีกนะเนี่ยเห็นไหม We have to meet again สองใบนี้รวมกัน สองใบนี้รวมกันคือเราจะต้องได้กลับมาเจอกัน เหมือนใกล้แล้วนะ เหมือนใกล้แล้ว โรแมนติกมาก The Moon สไตล์นี้คือเป็นคนจากอดีตชาติ พลังงานที่แบบลึกลับ ความรู้สึกแบบน่าค้นหา ความรู้สึกที่มันซ่อนอยู่ในห้วงลึก ไม่สามารถที่จะแบบว่า เอาอะไรมากบได้ หรือไม่สามารถที่จะแบบว่าค้นหาได้อะไรเงี้ย มันแบบมันลึกซึ้งมากอะไรเงี้ย อยู่ในจิตวิญญาณจิตใต้สำนึกเลย ประมาณนั้นนะคะ10คทา รู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบด้วย เหมือนสิ่งที่เขาเคยให้คำมั่นสัญญาคุณมันจะเกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบหรือหน้าที่บางอย่าง ที่เขาจะต้องทำเพื่อคุณ นะคะ แล้วเขาก็จะทำให้สำเร็จด้วย มันเป็นเหมือนคำมั่นสัญญาจากอดีต Soul mate ของคุณนะคะ แล้วก็ หนึ่งดาบเนี่ยหมอบัวรู้สึกว่ามันใกล้จะได้เจอแล้วนะ มันใกล้แล้ว นะคะมาดูหน่อย ลักษณะของเขา เราจะไม่ถามว่าจะเจอตอนไหน เพราะว่าถามแค่ข้อความเฉยๆ สรุป5ใบ นะคะ คนนี้เขาบอกว่า เราจะต้องได้กลับมาเจอกันนะ คะ ฉันคิดถึงเธอ แล้วแบบมันมีความผูกพัน เขาอยากจะทำให้ดีที่สุด หรือว่าอยากจะดูแลเราอะไรเงี้ย มันมีความรู้สึกว่า เรารู้จักกันมาเนิ่นนาน แต่เราไม่เคยเจอกัน เรามันเหมือนแบบโมเมนต์ในฝัน เป็นห่วงดูแล อยากจะ take care คนที่เรารักสไตล์เนี้ย อัศวิน ถือดาบ คนนี้ถ้าเขาเจอคุณเขาจะเป็นคนที่เปิดเผย take action นะคะ มากๆ นี่คือเหมือนเตรียมความพร้อมอยู่ หมอบัวรู้สึกว่าใกล้แล้ว นะคะ เหมือน ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาแบบอยู่ในโหมดไหน แต่เขาจะเป็นเหมือนแบบ เหมือนเขาเตรียมตัวที่แบบรู้สึกว่าอยากจะเจอใครสักคนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบเขาเองเขาก็รู้สึกว่าใกล้จะได้เจอคุณแล้ว นะคะ หรือรวมไปถึงคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่สไตล์แต่งตัวเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ชอบ adventure หน่อย นะคะ ชอบใส่โทนสีดำ ชอบใส่โทนสีดำ สามคทาเปิดประตูรอรับ <laughs> ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วจะมาหาอยู่หน้าบ้าน เหมือน energy นี้เขาแบบว่าให้คุณเปิดใจรอเลย นะคะ เปิดใจรอใกล้แล้วนะ The Chariot คือกำลังมาค่ะ คนนี้เป็นคู่หยินหยางนะคุณ กำลังมาอาจจะเป็นทางไกลต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือคนในเครื่องแบบก็ได้ Strength เป็นคู่หยินหยางแล้วเป็นคู่ที่ มีความสมดุลด้วย คนนี้จะมีแบบ energy ที่แบบสูงมาก นะคะ มีความสตรอง มีความเป็นผู้นำ เอาล่ะค่ะ ก็ใช้วิจารณญาณ ขอให้แบบ โชคดี ลัคกี้กับ Soulmate นะคะ เลิฟๆค่ะ